สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 24 เมษายน 2568 นะคะ เรามาเจอกัน EP นี้เป็น EP ที่ 16 ของงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 แล้วนะคะ แนวทางก็จะมีตามรายชื่อนี้เลยนะคะ ก็จะมีแนวทางของแอดใต้ฟ้านะคะ แนวทางของแอดเณรแก้วเป็นชุด 2 ตัวนะคะ แนวทางของแอดระเด่นได้มาแบ่งปันอยู่ 2 ฉบับ แนวทางของแอดเอกคนปีกุลได้มา 2 ฉบับนะ แนวทางของแอดมังกรมีอะไรเพิ่มเติมมา 3 ฉบับเลย แนวทางของแอดคูเมืองได้มา 2 ฉบับ แนวทางของแอดน้ำพุเพิ่มเติมมา 2 ฉบับ แนวทางของแม่ตะเคียนให้โชคนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับล่างแอดเส้นหมี่นะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะ เริ่มที่แนวทางของท่านไหนนี่ ท่านไหน แอดใต้ฟ้านะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นหลุดไปนะคะ ในงวดนี้ก็ลงให้เหมือนเดิม แนวทางให้เด่นที่ 8 หรือวิ่งรูด 8 นะคะ ให้ชุด 2 ตัวเน้นๆที่ 82 83 84 86 แล้วก็ 89 นะคะ งวดนี้ 8 จะมาไหมลุ้นกันนะคะในทางของแอดใต้ฟ้าเจ้านี้ก็ลงให้ประจำนะคะ มีใครที่รอหรือว่าตามอยู่ไหมคะงวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอดเณรแก้วนะคะ ซึ่งเจ้านี้ชุด 2 ตัวแอดไม่ได้ลงมางวด 2 งวดนะคะในงวดนี้ได้มาเรามาดูกันนะคะ งวดนี้เลขออกตรงกับวันศุกร์นะ5.2 ตัวมานะคะ ก็จะมี 47 41 46 49 83 84 86 89 23 25 26 29 03 05 06 และ 07 นะคะ ซึ่งงวดนี้เนี่ยให้เด่นวันศุกร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เลขเด่นสูตรที่ 4 กับ 8 รอง 0 กับ 2 นะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะคะในทางของแอดเณรแก้วนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอดคูเมืองนะคะสำหรับเจ้านี้นะแอดได้มาแบ่งปันอยู่ 2 ฉบับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเลขวิ่งบนงวดนี้ให้วิ่งบน 2 นะคะ 2 จะมาบนไหมลุ้นกันนะ แล้วก็ฉบับที่ 2 ฝั่งขวามือก็จะเป็นชุดวัดดวง 2 ชุดนะคะ ให้มาคือ 52 กับ 53 ใครชอบก็จัดไปนะคะในทางของแอดคูเมืองนะคะ เพิ่มเติมมาอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนแอดก็จะลงให้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในทางของแอดระเด่นนะซึ่งได้มาปันอยู่ 2 ฉบับ ฉบับแรกก็จะเป็นเด่นล่างที่มี 4 ตัวให้มาคือ 8901 นะคะ 8901 ใครที่รอเจ้านี้อยู่ลงให้แล้วนะคะ และฉบับที่ 2 ฉบับนี้ก็จะเป็นทางเลขเด่นบนที่มี 3 ตัวงวดนี้ให้มาคือ 901 นะ 90 แล้วก็ 1 ใครชอบก็จัดไปนะคะแอดระเด่นนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอดเอกคนปีกุลนะคะ ต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้นนะคะเจ้านี้เข้าที่แนวทางล่างนะคะ ได้ตัวไหนแอดดื่มบงให้ <laughs> ตัวไหนนะ เข้าตัวไหนนี่ตัวนี้นะคะนี่582ตัวล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะสำหรับในงวดนี้แคปหน้าจอกันไปนะคะให้มาก็จะมี01 03 09 11 13 19 21 23 29 31 33 39 41 43 49และ61 63 69นะคะงวดนี้จะเข้าอีกไหมลุ้นกันนะชุดเต็มล่างของแอดเอกคุณปีกุลนะคะแคปไปนะและเรามาดูฉบับที่2นะคะฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางบนนะคะเลขชุด10หน่วยบนชุดเต็มนะคะซึ่งในงวดนี้ให้มานะ ก็จะมี 17 18 19 27 28 29 77 78 79 87 88 89และ97 98 99นะคะงวดนี้จะเข้าอีกไหมลุ้นกันนะคะในทางของแอดเอกคนปีกลซึ่งเป็นชุด10หน่วยบนชุดเต็มนี้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นทางของแอดมังกรมีอะไรเพิ่มเติมมาประมาณ3ฉบับนะเจ้านี้ลงให้ไปหลายฉบับแล้วนะไม่ว่าจะเป็นทางเลขเด่นแล้วก็ชุดแนวทางล่างนะคะ ฉบับนี้ฉบับแรกนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เป็น ชุดแนวทางบนนะให้มาคือ261 264 267และ616467นะคะต่อมาฉบับที่2ฉบับนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนเน้น10หน่วยนะเน้น10หน่วยบนนะให้มางวดนี้คือ6กับ8นะคะ6กับ8นะมาดูกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะพิจารณาดูนะคะ และฉบับที่3ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นล่างแบบ2ตัวนะคะงวดนี้ให้มาคือ5กับ7นะคะ5กับ7ใครชอบใครรออยู่จัดไปนะคะลองดูนะคะถ้าใครที่ ยังไม่ทราบนะคะว่า เราจะเลือกซื้ออะไรยังไงนะคะก็ พิจารณาดูนะคะเอาแนวทางที่แอดนำมาแบ่งปันเนี่ยพิจารณาดูเอานะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเลยเนาะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอดน้ำพุเพิ่มเติมมา2ฉบับนะฉบับแรกฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นทางชุด3ตัวหรือเลขท้ายรางวัลที่1ให้มาคือ41616นะเพิ่มเติมเป็น46กับ41ก็ได้เนาะแล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นทางเลขท้าย2ตัวให้มาชุดเดียวคือ82แอดจะได้ว่าเจ้านี้เนี่ยแอดลงไป1ฉบับแล้วคือ72นะคะ ใช่ไหม แล้วใน EP นี้เพิ่มเติมมา2ฉบับนะแคปไปนะคะแคปไปเลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะตัวเลขไม่ได้เยอะนะคะแต่ว่าจะเข้าไหมลุ้นกันเนาะ <laughs> ต่อไปนะคะต่อไป ก็จะเป็นแนวทางของแม่ตะเคียนให้โชคนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เป็นปริศนาตัวเลขเนาะ ให้ ดูกันเอาเนาะ <laughs> ให้ดูกันเอานะคะงวดนี้นะคะฝั่งซ้ายมือเท่าที่อาจเห็นนะคะก็จะมีเลขอะไรเลข2เลข4เลข8ใช่ไหมมีเลข6ด้วยเนาะ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะมีเลข9เลข6เลข3ใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะคะก็จับกันเองนะ สำหรับปริศนาเนี่ยแอดไม่ถนัดนะคะแอดถนัดก็ประมาณว่านำเสนอแนวทางให้ <laughs> ไปหาแนวทางมาให้นะคะแล้วก็ การพิจารณาก็คืออยู่ที่ท่านแล้วนะคะนะ <laughs> อยู่ที่คนดูนะคะ พิจารณาดูเอานะคะ แคปหน้าจอไปย้ำนะคะว่าในงวดนี้ เป็นสัญจรกรุงเทพใช่ไหมคะ สัญจรตรงไหนอะ <laughs> ก็อยู่ที่กรุงเทพเหมือนเดิมเนาะ นะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้า หรือเปล่านะคะแม่ตะเคียนให้โชคนี้นะคะ แล้วเรามาปิดท้ายที่ทางเลขดับของแอดเส้นหมี่ซึ่งเป็นดับล่างทั้งตรงทั้งกลับนะคะจำได้ว่าแอดไม่เคยลงระดับให้เช่านี้ใช่ไหมคะ ไม่เคยลงเลยนะคะงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ให้มานะคะงวดนี้ให้ดับล่างตรงกลับอยู่ที่ 0 7 1 6 2 5 3 4 และ 52 นะคะ สำหรับนะคะแอดเส้นหมี่นี้นะคะถ้าได้มาอย่างไรนะคะว่าจะเป็นแนวทางที่เป็นเลขเด่นเลขอะไรนะก็จะเพิ่มเติมให้นะคะ ย้ำนะคะว่าแอดลงให้เป็นงวดแรกนะคะเลยไม่ได้มาเปรียบเทียบนะคะว่าเข้าหรือไม่เข้าอย่างไรนะคะแอดไปนำเสนอเมื่องวดที่แล้วเนาะ แคปไปนะคะเห็นกันไหมอยู่ในกรอบสีแดงนะคะเห็นกันไหม เดี๋ยวขยายให้ดูนะ <laughs> ลืมขยายให้ดู ในกรอบสีแดงๆนะคะงวดนี้ดับล่างทั้งตรงทั้งกลับของแอเซนหมี่นะ สำหรับเลขดับนะคะแอดจะลงที่ท้าย EP นะท่านที่ชอบนะก็สามารถที่จะกรอมาที่ท้าย EP ได้เลยหรือทางไหนก็ตามนะคะที่อยากทราบอยากดูนะคะก็กรอไปก็ได้นะคะแอดไม่ได้ว่าอะไรกันนะ ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 16 ของงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะคะท่านใดที่ดูชอบแอดเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อไปและ EP ต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ